กิน ข้าว <laughs> กินเสียงดัง หนูกิน หนูกินอะไรอ่ะทุกคน คือเรากินอะไรอ่ะ กูได้เต้นไก่ ไก่ย่างเนี่ยเลยค่ะ หนูกินเยอะ อะไรอ่ะ
หนู
หนูกิน หนูกินอะไรอ่ะหนูกินขี้ หนูกินขี้เหรอบ้า
ไม่จริง
หนูกินขี้ หนูกินขี้ทุกคนได้ยินว่าขี้ คือหนูกินอะไรอ่ะ หนูกินข้าวหรือยัง
เออ
โอ๊ยมีคนหนูกินข้าวหรือยังโอเค ถูกต้อง
หนู ชื่อ <laughs> ต้องว่ายังไงวะ
หนูชื่อ
เออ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 
ไม่ได้ยินอะไรเลยหนูชื่ออะไร อ๋อชื่อจีน่าค่ะ
ชื่อจีน่าโอ้ย
บ้านอยู่ที่ไหน อยู่กรุงเทพค่ะ
VJ สัดส่วน เท่าไหร่
หนู
เท่าไหร่เออเออ
สัดส่วนเท่าไหร่
ใช่
สัดส่วนเท่าไหร่วะ อ๋อ ส่วนสัดส่วนสามสี่ยี่สิบหกสามสอง
โอ้ ส่วนสูงเราอะตั้งแต่
ส่วนสูงร้อยหกสิบห้าค่ะ
เออ
น้ำหนักสี่สิบห้า
นายตัวตัวเล็กเราอะตัวเล็ก เป็น VJ มานานหรือยัง
ยังค่ะ อะไรหนูถึงเวลาหนูยังไม่ถึงเวลา
ไม่ใช่ เราเนี่ยเราเป็น VJ มานานหรือยัง เอาบอกเขาทีบอกเขาเราเป็น VJ มานานหรือยัง
อ๋อ
เออ
ห้าวันหกวันค่ะ
เอ
หกวัน
อโอเค
มองหนูถึงเวลาหรือยังหนูก็ยังไม่ถึงเวลานะคะ
อีกข้อ ข้อสุดท้าย
ยังไม่เคยเต้นไม่เต้นค่ะ
ไม่ใช่ เราเป็น VJ เนี่ย สนุก สนุกเนี่ยสนุก สนุก สนุก สนุกไหม
ไม่ <laughs> อะไรอะ
โอ้โห
เราเคยเต้นหรือยัง
เราอะเราอะเป็น VJ อะ
เราชอบเต้นไหม
สนุกไหม ไม่ใช่ เราเป็น VJ เนี่ย สนุกไหมเนี่ยสนุก
อะไรอะคะ สนุกค่ะ สนุกค่ะ
อ๋อสนุก เมื่อกี้เราตอบว่าไม่
สนุกสนุก คือมันไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ
ต้องสงสาร VJ สงสารยุหรือสงสารป๋านะคุณผู้ชม
โอ้ย โชโม่ เยอะแล้ววันนี้
เราฝากบอกอะไรกับยูสหน่อย
ฝากบอก user ค่ะว่าให้ติดตามกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาเปย์น้องเยอะๆนะ
เออ
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
เอ้ย สุดยอดสุดยอด
ที่ user ที่น่ารักทุกคน หนูทายถูก
โอ้โห
ตบมือ
อันนี้เป็นมิติใหม่ เป็นเนี่ย เป็นก้าวข้ามความเป็น
อะไรกัน
VJ หน้าใหม่ อ่า เข้าใจได้ด้วยสายตาและความรู้สึก ใช่ <laughs> ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ป๋าสัมภาษณ์ในวันนี้ป๋าสนุกมากๆ โอเค ป๋าต้องไปแล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณมาก